เหรอฮะเดี๋ยวนะ ตรงนี้10,000มันต้องมีตอกด้านหลังอ่ะอันนี้ไม่ตอก10,000เอา10,000 บาทนะหนึ่งองค์เดียว อันนั้นมาเบนซ์มาดูดิ ตอนนี้เหลือเท่าไหร่แล้ววะเนี่ย
ไม่แพงเลยอันนี้เหลือหลักพันต้นหนึ่ง
เหลือหลักพันต้นๆ
เพราะฝุ่นลงหมดเลย
แต่ของเฮียน่าจะมีพระเยอะนะของพี่เนี่ย
พี่น่าจะมีพระเยอะ ต้องเอามาดู ยังมีอีกไหม
พอดีดูไลฟ์ๆก็อยากจะเอามาลองดูมั่ง
อย่ามาลองดูใช่ไหมว่าขายได้ไหม ไอองค์พอมีราคาดันเก
อ๋อ
เจแม่งกินก่อนแล้วนะมึงไงเสียงเหมือนไอ้เจกำลังกินอะไรนะ ไอ้เบนซ์ดูหน่อย แอดมินผมนี่เผลอเป็นแดกนะครับอะไรอ่ะ
เป็นพญาชิงชัย
โอ้อันนี้ได้ไม่เป็น
ข้าวเช้าครับ
โอ้ข้าวเช้า น่าสงสารจริงๆชีวิตบัดซบจริงๆชีวิตบัดซบยิ่งกว่าบัดซบอีก ซื้อโชว์สายตรงดีกว่ามั้ง ไม่จะเช่าอะไรเลย อ่ะ 4,000 แล้วกัน3 องค์ 4,000เอาพี่ก็ 4,000 นะครับดูแอดมินผมน่าสงสารเขาบอกเขายังไม่กินอะไรเนี่ยเช้าน่าสงสารมากเลย พี่ดีมาดีครับ โอ้คนนี้อาจจะได้ตังค์นะเนี่ยถ้าแท้นะอาจจะได้ตังค์นะ ในพระล้างหมดเลยอ่ะ มาจากไหนครับเนี่ยมา อนุสาวรีย์เหรอ อ๋อคนนี้น่าจะมีพระนะ โอ้โห กองบุญ มานั่งในก่อนดีกว่ามาพี่มานั่งในนี้เปิดประตูเข้ามา แต่ผม คนนี้น่าจะแต่ต้องแกะดูนะพระ เนี่ยคือพระเขาเหมือนจะแท้จะเก๊เนี่ยต้องแกะดูอันนี้
นั้นมีที่เลี่ยมทองนั้นไม่รู้อะไร มันไม่ชัดมันใช่
นี่เหรอ
เป็นสมเด็จ
ไม่ได้ส่งพระหาผมเลยถูกไหม
ไม่ได้ไม่ได้
โอเค เพราะวันนี้จะมีคนเอาสมเด็จแบบนี้มาเขาเรียกอรหังแต่อันนี้ไม่ใช่เพราะว่าพระเขาเล็กไป ปกติที่โอ้โหแต่นี่เลี่ยม ไม่ต่ำกว่า60 ปีนะเนี่ย โคตรโบราณเลย เนี่ยอย่างเงี้ยนี่ถ้าแท้มีราคา แต่ผมแยกให้ก่อน เนี่ยถ้าแท้มีราคา
มี
อย่างนี้ไม่แท้ เนี่ยชุดนี้ถ้าแท้มีราคา เดี๋ยวผมดูชุดนี้ให้ก่อนเดี๋ยวมีหลายกล่องนะเดี๋ยวผมดูให้นะว่าไหนปล่อยได้บ้าง แต่เป็นพระเก่ากับเก๊หมดเลยอะกับไม่ใช่เก๊หมดเลยใช้ว่า
กลับแต่ไม่รู้ที่มา
ไม่ใช่เลย <coughs> ชุดพวกนี้ ไม่ใช่แบบที่มีราคาเลยเนี่ยพอเป็นพระเก่านะอันนี้เก็บขึ้นก่อนชุดนี้อันนี้ผมยังไม่ได้ดูเนาะ
น่าจะเหมือนกันมั้ง
เนี่ยพอเป็นพระเก่า มีวัดเกาะจันทร์นะเล่นไอ้แท้ พระเล่นหลักร้อย เนี่ยพอเป็นของเก่าเนี่ยแปลกแต่พอเป็นเหรียญเนี่ยกลับดูดี เนี่ยพอเป็นพระแบบพวกเนื้อดินพวกอะไรเงี้ยคนนี้น่าจะเป็นนักสะสมรุ่นเก่า อ่ะชุดนี้ก่อนแล้วกล่องนั้นข้างล่างเป็นไงกล่องนี้ผมยังไม่ดูนะโอเค
อันนี้
เนี่ยอันนี้ก็ไม่แท้
ไม่แท้ใช่ไหม
ใช่ครับ อันนี้ พระเลียนแบบอ่ะนี่เก็บขึ้นก่อนชุดนี้เซตนี้เก็บก่อนอ่ะเดี๋ยวดูกล่องล่างหน่อย
อ่าดูแบบนะจ๊ะ
อ่ะเดี๋ยวผมแยกนี้ก่อนอ่ะแยกตรงนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวผมดูตรงนี้ให้ว่า พอเป็นพระเก่าอ่ะเท่าที่ผมสังเกตของพี่เนี่ย ไม่ใช่เลย แท้บางอย่างแต่ไม่รู้วัดไหน อันนี้เก็บก่อนอ่ะลองดูกล่องสุดท้ายอันนี้สุดท้าย
อันนี้ ชุดนี้
อ๋อชุดนี้ <coughs> อันนี้ไม่แท้ คนละหน้ากัน
อันนี้ไม่แท้
<coughs> แน่นอนถ้าแท้ได้ผมเป็นล้าน องค์นี้ก็ไม่แท้ องค์นี้ก็อาจจะไม่แท้ องค์นี้แท้ชุบใหม่ โอ้เจ้าของเล่นเหรียญนะ เจ้าของเป็นเซียนเหรียญแน่เลยเนี่ย เพราะส่วนใหญ่พระเหรียญจะดีพระกุพระดินพระชินเสร็จหมดเลย นี่เชื่อมหูใหม่ อันนี้เจ้าของน่าจะเป็นเซียนเหรียญ เขาสะสมใช่ไหมเขาเป็นนัก
พ่อของพ่อ
พ่อของพ่อ
ไม่แต่พ่อพ่อ
อ๋อของพ่อนะโอเคนึกว่า เนี่ยส่วนใหญ่แท้หมดเลยถ้าเป็นเหรียญมีเก๊อันไหนวะเมื่อกี้ผมแยกไว้ไหมอันนี้อันนี้อาจจะเก๊เดี๋ยวแยกไว้ให้ แต่ยังไม่มีเหรียญ
โอ้
วัดศรีอานวัดไหลวัดศรีอานวัดไหล แต่ผมว่าได้เป็นแสนๆนะตัวนี้ มีแต่พระสายเนี่ยเขาเรียกอะไรอ่ะลุ่มน้ำแม่กลอง ราชบุรี แม่กลองอย่างเงี้ย นี่ขายได้หลักร้อย กำลังอยู่ รุ่นสอง ราชบุรี ก็อยู่ราชบุรีเหรอ
ไม่ใช่กรุงเทพ
ราชบุรีทั้งนั้นเลยอันนี้เก๊ แยกไว้ให้เก๊
แอดมินโจ้ไม่หลุด แอดมินโจ้ไม่หลุด
เสริม
ไม่หลุดอ๋อยังไม่รับ
ไม่ไหนหลุด ไม่เล่น
ไม่เกี่ยว
อันนี้เป็นทองนะ พอเหรียญลมดำเนี่ยเขาไปลมดำใหม่หมดเลย เหมือนเหรียญเนี้ยลมดำใหม่แต่ต้องแกะดูว่าแท้ไม่แท้อีก เหรียญพวกนี้ลมดำใหม่หมดเลยถ้าเป็นสีลมดำของทางพี่เนี่ย ลมดำใหม่หมดเลยเขาไปชุบใหม่หมดเลย อ่ะชุดนี้โอเคแต่ผมแยกไว้ให้ มีองค์ไหนห่วงไหม อันนี้ต้องแกะดูว่าแท้ไม่แท้
นี่ก็ไม่ได้กะจะปล่อยหมดนะปล่อย
อ่ะเอาปล่อยองค์ไหนอ่ะเอาเฉพาะ อ่ะปล่อยองค์ไหนอ่ะดูองค์ที่ปล่อยก่อนเอานี่ถุงพลาสติกนะอันนี้นี่ องค์นี้ปล่อยเท่าไหร่อ่ะ ไอ้แม่สวัสดีครับ อ่ะ นี่คือหวง
เลยต้องเก็บเลย อันนี้เหรียญเดียวกัน
เหรียญเดียวกัน เหรียญเดียวกัน อะไรเจอดวงกูดิเขามีอะไรบ้าง แล้วที่เขากินเสร็จแล้วอ่ะที่เขาทิ้งมาไปทิ้งให้หมดเลยเนี่ยที่เสียบอยู่ด้านข้างเห็นมาแก้วน้ำอ่ะ
ลองไปแค่นี้ก่อนนะครับ
เดี๋ยวผมดูหน่อยนะว่าเผื่อผมจะเอาเพิ่มเติมแล้วอยากขายเดี๋ยวว่ากัน นี่ ในกอง
เป็นอันนี้ คุณครูขอที่
อ่ะมี2 อันเอาเหรียญเดียวก็ได้
ก็ได้ เนี่ย
อ่ะอีก5 องค์ เนาะ ผมแกะดูตรงนี้หน่อยนะ
ได้
องค์นี้ตั้งไว้กี่บาท
ไม่อันพวกอย่างนี้ไม่รู้ยังไม่รู้ราคา
จะไม่แท้นะ โอ้โห แล้วที่บ้านมีเหรียญเก่าๆไหม
ก็ยังมี
แตกหมด
ยังพอมีอยู่
เพราะดูแล้วเนี่ยเป็นคน แล้วมีพ่อกันไหม
มีหลวงพ่อฉุยมี
อย่างนั้นเนี่ยอย่างนั้นอ่ะอย่างนั้นเป็นสวยๆเหรียญนึงเป็นล้าน ซ่อมหมดเลย ยังไม่ค่อยอันนี้เซตนี้ที่จะขายกี่บาทอ่ะเซตนี้อันนี้นี่ไว้ก่อน อันนี้ไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันโอเคดูแล้วงง อ่ะอันนี้
ไม่รู้ราคา
อ่ะเซตนี้เท่าไหร่เดี๋ยวจะได้แกะดู
อย่างตรงนี้ถึงแสนไหม ถึงแสน เท่าไหร่หลวงพ่อสด
องค์นี้70,000ถ้าดูว่าใช่แกะดู
70,000
ถ้า70,000ผมเอาแต่ต้องแกะดูก่อนนะว่าใช่ไหมถ้าใช่ผมเอาเพราะมันมีบล็อกขี้กากกับบล็อกธรรมดานี่จมูกท่านลอก ถ้าเป็นบล็อกนิยมก็สวยๆก็แสนกว่าบาทแต่นี่คือจะหลอกจมูกท่านลอก
อะไรอันนี้ไม่ใช่บล็อกนิยม
มันมีต้องเป็นบล็อกขี้กากหรือไม่ขี้กากถ้าขี้กากเหลือหลักพันเอง ใช่ถ้าเป็นขี้กากไม่เอา
แต่ตรงนี้70,000
ใช่แต่ต้องเป็นบล็อกเล่นนะถ้าไม่ใช่บล็อกเล่นไม่เอานะ
ผมต้องไป DRG ไปเขาต้องมี
ไม่รู้ว่าผมดูในอินเทอร์เน็ตมามันก็
สวยๆแสนกว่าบาทต้องนี่มันหน้าถลอกหมดแล้วไงแต่นี่ต้องเป็นบล็อกนิยมด้วยนะหมายถึงว่าต้องเป็นบล็อกไม่ใช่ขี้กากนะ
หรอ อืม
อันนี้ผมเอาแยกเซตนี้ไว้ก่อนอ่ะเซตนี้เอาไว้ตรงนี้ก่อน
อ่ะงั้นเส้นนี้คุณบอกแอร์เท่าไหร่
อ่ะ อันนี้ไม่เจ้าของบอกผมว่าดูแล้วศึกษามาเยอะอยู่แล้ว
ไม่เพราะ
อ่ะเซตนี้
รู้อยู่แค่สองสามองค์เอง
อ่ะเอาองค์ที่รู้เอาองค์ที่รู้อ่ะ ชุดนี้เก็บขึ้นก่อนอันนี้คาใจเดี๋ยวดูอีกที
ตอนนี้
เฉพาะที่คาใจ
อันนี้เก็บ
อันนี้เก็บขึ้นก่อนนะจะได้เหลือน้อยๆหน่อย
อันเนี้ย
บอกเลยครับ เพราะว่าดูแล้วศึกษามาเยอะแล้วน่าง่ายแล้วง่ายสำหรับผมเลยถ้าศึกษามาเยอะเปียกหมดเลยเว้ย
นี่70,000ไง
70,000แล้วแกะดูอันไหน
อันเนี้ย
โอเคไม่เป็นไรอันนี้70,000นะพี่ตั้ง70,000อันนี้เท่าไหร่อ่ะ
นี่หลวงพ่ออีรุ่น2
อันนี้มันออกวัดนาจอมเทียนมั้งใช่ไหม หรือสร้างโรงเรียน นี่มันนาจอมเทียน พวกนี้ถูกต้องเล่นสร้างโรงเรียน อันนี้นาจอมไม่เป็นไรบอกดูเดี๋ยวไหวอันไหนเดี๋ยวผมเอาองค์นั้นองค์ที่ไหวพอ
70,000เท่ากันนะ
นี่70,000 70,000เนี่ยนี่เท่าไหร่
อันนี้ไม่ที่เหลือยังไม่รู้เลยเพราะดูมาอยู่แค่3เหรียญนะเนี่ยตอนแรกกะ ไม่ดู3เหรียญ
อันนี้ เห็นบอกตั้งใจตั้งแต่นะอันนี้เท่าไหร่
ไม่รู้เหมือนกันอันนี้ก็ไม่รู้
ลมดำใหม่หมดเลย ตัดหูอีก ตัดแล้วเขาต่อหูแล้วก็ลมดำใหม่ นี่70,000ก่อนได้ไหมได้แกะดูประเดิมก่อน
เนี่ย อันนี้ไว้ก่อนแล้วกันแค่70,000ผมขอเก็บไว้ก่อนเอาแค่แค่นี้
อ่ะตรงนี้เท่าไหร่อ่ะบอกดีกว่า เดี๋ยวผมบอกราคาไปแล้วเดี๋ยวเก็บขึ้นอีก <laughs> จะเอาราคาที่บอกแล้วเดี๋ยวผมไหวผมเลือกเอาดีกว่า <coughs>
ไอ้ เท่าไหร่อ่ะ ผมเขาดูมาแค่3องค์เอง คุณบอยให้ราคามาเลย
องค์นี้40,000ได้ไหมแล้วแกะดู
ได้
นะอันนี้ได้นะ40,000นะ อ่ะ ศึกอันนี้20,000ได้ไหมเดี๋ยวดู ต่อหูใหม่ นะ40,000กับ20,000คุณหมดแล้ว องค์นี้15,000ได้ไหม40,000 20,000 15,000
อันนี้20,000ได้ไหม อันนี้
40,000 20,000 15,000
20,000
ไม่เป็นไรนี่20,000นะเท่ากับ422นะอ่ะเดี๋ยวผมทีละ4ทีละ3เหรียญแล้วกันอ่ะ เดี๋ยวดูก่อนนะ ผมแกะดูนะไอ้โก้มาแกะตรงนี้ผมแกะทีละองค์นะจะได้ไม่422โอ้เชื่อมหูมาสนิมมันเคอะเลยอันนี้20,000นะผมจ่ายก่อน20,000นะอันนี้จบนะ20,000พอมันอยู่ในมันไม่ได้แกะอันนี้เดี๋ยวแกะตรงนี้ก่อน วันนี้เขาล้างหมดเลยทั้งเหรียญอ่ะ เขาล้างหมดเลย15,000เอา เขาล้างขัดหมดแล้วเข้าไปเลี่ยม คือของพี่เนี่ยส่วนใหญ่เขาจะล้างกับชุบ
อืม
ใหม่เนี่ยอย่างเงี้ยนี่ถ้าไม่ชุบใหม่นี่ผมเช่าเป็นแสนนะ แล้วก็ดันตัดหูด้วยแล้วก็ต่อหู
แล้วถ้าอย่างนี้เท่าไหร่
<laughs> ทั้งตัดทั้งต่อเลยอะ แต่เดี๋ยวแกะมาจะรู้เลยว่าอันเนี้ยห่วงมันเชื่อมต่อกันเอานี้30,000แกะดูว่าแท้ไหม ไอ้ลมใหม่อยู่แล้วตัดหูต่อหูมาเรียบร้อยหมดแล้วเพราะแกะมาจะเห็นชัดเลย
อ่าได้
นี่30,000นะ เดี๋ยวผมรวมเฉพาะ4องค์นี้ก่อน
อ่า
อันนี้15,000ถ้า15,000เอาไม่ต้องแกะ คือนี่เขาล้างมาล้างทั้งเหรียญ ไม่แพง อ่ะดูนี่แท้ไหมอ่ะ มีหลายถุงไหมอ่ะ
ไม่มีแค่นี้มีกล่องนี้ที่ พอดูราคามาอยู่บ้าง
คู่นี้เท่ากับเป็น60,000นะ แกะไอ้นี่ต้องแกะไม่งั้นดูไม่ออก ไอ้เมื่อกี้ผมบอกเท่าไหร่20,000ใช่ไหมหรือเท่าไหร่นะ เมื่อกี้ผมบอกเท่าไหร่เดี๋ยวนี้
ทำไมได้
งงไหม20,000นะโอเคงงเลย
30,000ไม่เหรอ
20,000หรือเท่าไหร่
สีแดง 30,000
สี่นะ 30,000 20,000
ไม่ใช่มัน422คือสามอันนี้
อ๋อนี่30,000นี้อันนี้30,000ไม่เป็นไรงง <laughs> งง ระวังห่วงมันหักตัดโดนห่วงแล้วห่วงมันหักอยู่แล้วนะ ตัดตูดนะ เป็นไงแกะมายังนี่ พี่ส่องพระเป็นไหม
ไม่เป็น
ส่องไม่เป็นเหรอ
ไม่เป็น
แหมเหรอวะเนี่ย พี่ลองส่องดูไหมเดี๋ยวผมถ่ายรูปให้ดูดีกว่าพี่จะรู้ว่าเหรียญมันตัดหู แล้วลมดำใหม่
ไม่มีแล้วแท้ไหม
แท้ครับ แต่ อันนี้มันคือเชื่อมไว้ ถ้าไม่เชื่อมมันจะมีตำหนิตรงหูเหรียญจะมีบาท3 บาทซึ่งอันนี้มันถูกคือมันไม่มีหูอย่างนี้แล้วมันไปเชื่อมใหม่ นะ ถ้ากับเป็น4 2 3เป็น90,000นะตรงนี้90,000แล้วนะ แล้วก็ตรงไหนต่อ โอ้โหเดือดหมดเลย หลังเขาไอ้นี่หมดเลยอ่ะพี่ไม่เคยส่องพระเลยใช่ไหม
ก็ส่องดูแต่มันก็ไม่รู้
โอเค
<laughs> อ๋อให้มันเป็นกัดมันเป็นตุ่มๆกากๆไง
มันเขารีดโลหะไม่ดี เป็นทั้งหน้าทั้งหลัง
อย่างนี้ได้เท่าไหร่อ่ะ
พวกนี้ไม่แพงต้องเล่นสร้างโรงเรียน จะเขียนด้านล่างว่าเนี่ย อันนี้เขียนว่านาจอมเทียน จริงต้องเขียนว่าสร้างโรงเรียนวัดสัตหีบ คนละอย่างกันอันนี้ออกคนละวัด อันนี้ผมเช่า 25,000 แต่ถ้าเป็นสร้างโรงเรียนผมเช่า 80,000
ไม่ได้แปะมันไม่รู้มี
มีอยู่แล้วเพราะตรงเนี้ยดูแล้วท่าทางเป็น ตรงนี้ 20,000 ลมดำใหม่หมดเลยแต่ละองค์ เมื่อกี้องค์นี้บอกผมเท่าไหร่นะ
80,000
โอ้โห 80,000อันนี้เก็บก่อนนี่ 20,000 ได้ไหม
ได้
20,000นะเท่ากับเป็น 100,000 นะ
100,000
แล้วหลวงพ่อสดเต็มที่กี่บาทเดี๋ยวได้แกะดู
ไม่เป็นไรงั้นปล่อยแค่นี้ก่อนเลย
100,000นะโอนนะโอนไหม โอนเหลือเงินสด
มันสดด้วย
พ่อสดเอากี่บาทพี่บอกผมทีเดี๋ยวผมอยากแกะดู ตัวเลขสุดท้ายเลยเท่าไหร่ พ่อสด
ว่าสดเดือน
เท่าไหร่ตัวเลขสุดท้ายเลยอยากดู อยากแกะดู
สด
ไม่เป็นไรแกะดูเฉยๆอยากรู้ว่ามันใช่ไหม
แต่ถ้าแกะแล้วใส่ได้ก็แกะดูก็ได้
ใช่เอาเท่าไหร่
ไม่รู้
ไม่เป็นไรอยากได้เท่าไหร่ก็บอกเลย
มันก็อยากได้แสนขึ้นอยู่แล้ว
ขึ้นไม่ได้มันจมูกลอกอ่ะ ไหนลอง
และองค์นี้คือ
ดูไม่แท้อ่ะ ไม่ได้อ่ะ
และองค์นี้
ไม่ถูกอ่ะลมใหม่อีก
ถูก
คือพระของพี่ส่วนใหญ่จะลมล้างเชื่อมหู คือเหมือนดัดแปลงหมดเลยอ่ะ พ่อสด100,000ได้ไหมแกะดูอยากดู แต่ต้องแกะดูนะว่าใช่ไหม
ต้องแกะ
แกะแล้วก็ดูว่ามันเป็นบล็อกที่เล่นไหม ถ้าไม่ใช่ก็ไม่เอา
งั้นไม่เป็นไรไว้
โอเคอ่ะ100,000อ่ะโอนไปเลยเงินสดใช่ไหม100,000โอเค
เงินสด
110,000นะให้พี่ก็ดูอีกทีหนึ่งก่อนนับนะถูกนะ 40,000 20,000 30,000เป็น 90,000 บวก 20,000 เป็น 100,000โอเค